สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ จริงๆเราเรียนออนไลน์มาตั้งแต่ปีการศึกษา 63 แล้วปีการศึกษา 64 เนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่าอาจจะต้องเรียนออนไลน์ทั้งปีการศึกษาด้วยซ้ำไปเนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับว่าเราจะเรียนออนไลน์กันทั้งปี ถ้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กในขณะนี้ซึ่งเปิดเรียนมาประมาณเกือบ3 เดือนเนี่ยนะครับเราเริ่มค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่น่าเป็นห่วงเด็กทั้งทั่วประเทศเลยขณะนี้
ครับ
เวลาที่เขาเรียนออนไลน์เนี่ย มันโดดเรียนออนไลน์เนี่ยประมาณ 20% แล้วก็เด็กที่เข้าไม่ถึงการเรียนรู้เรียนแบบปะติดปะต่อไม่ได้อีกเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะมันมีเรื่องความเหลื่อมล้ำของเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องเครื่องมือเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองเห็นว่าเด็กโดดเรียนออนไลน์ประมาณ 20% แล้วเกิดการถดถอยอีกเกือบ 40% เนี่ย
ครับ
ภาพการเรียนรู้แล้วก็คุณภาพเด็กในปีการศึกษาปีนี้ต้องถือว่าย่ำแย่และตกต่ำสุดๆแล้ว เด็กไม่ได้ออกกำลังเลยออกกำลังกายเลย
อืม
เอ็กซ์ไซส์น้อยลงเด็กประถมวัยกล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อใหญ่ไม่ดี
ครับ
นะครับเด็กประถมศึกษาเนี่ยแทนที่จะร่าเริงแจ่มใสได้เล่นเด็กมัธยมได้ค้นพบศักยภาพตัวเองม.ปลายได้เรียนรู้ในวิชาที่ตัวเองถนัดเนี่ยปรากฏว่าเขาถูกจำกัดอยู่ใน จอแคบๆเล็กๆผมเคยเจอภาวะเครียดเงียบตอนปิดเทอมนะครับ
ครับ
จากปัญหาเรื่องโควิดพ่อแม่ตกงานเรื่องปัจจัยเรื่องเงินเรื่องเด็กซึมซับเรื่องความเครียดเงียบไปแต่พอหลังจากเรียนไปประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยแล้วเรียน บนจอที่แคบๆเล็กๆเนี่ย ผมว่าขณะนี้เขาเครียด ระเบิดแล้ว เขาไม่มีความสุขเขาไม่อยากเรียน
อืมอืม
นะครับแต่เรากำลังบังคับเขาเกินไป โทษนะครับโรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งใหญ่กลางเล็ก ถูกไหมโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยประมาณ
อืม
15,000 โรงเนี่ย
ครับ
มันสามารถเรียนออนไซต์ได้เพราะเด็กมันมีจำนวน 20 ถึงอย่างมากก็ 50 คนเนี่ยทำไมเรา ปิดกั้นเด็ก โรงเรียนอีกเกือบครึ่งหนึ่ง จากเรื่องความหวาดกลัวเรื่องพวกเนี้ย
ในภาวะการปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราทราบปัญหาโควิดระลอกนี้ก็คือว่าระบาดเข้าไปสู่ครอบครัวเข้าไปสู่บรรดาเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นฉะนั้นถ้าเปิดเรียนขึ้นมาแล้วเนี่ยเด็กคนนี้อาจจะ เอาเชื้อจากบ้านมาสู่ที่โรงเรียนหรือเอาจากที่โรงเรียนกลับเข้าไปสู่ในบ้าน
ถ้าคุณทำโมเดลอันนี้คุณเปิดเรียนตามปกติทั้งจังหวัดนะสมมตินะโรงเรียนขนาดเล็กก่อนนะทั้งจังหวัดเปิดเนี่ยแล้วคุณทำเรื่อง hospital สำหรับเด็ก เด็กที่ติดเชื้อเนี่ยกันแยกออกมา แล้วก็จะมีอาสาสมัครมีพี่เลี้ยงมาช่วยดำเนินการ
ฮะ อืม
14 วันเด็กก็หายนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ลองอีกเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้ามีอาสาสมัครมีพี่เลี้ยงคอยช่วยในชุมชนเนี่ยอสม.ก็ได้เป็นนิสิตนักศึกษาที่ลงภาคสนามของกระทรวงอวเนี่ย
อืม ครับ
ลงไปช่วยแนะนำเรื่องการเรียนการสอนเป็นพี่เลี้ยงเด็กกระบวนการเรียนรู้มันไม่มีปัญหา นะครับเพราะพี่เขาก็จะคอยระแวดระวังอสม.ก็จะดูอีกชั้นหนึ่งครูก็จะกลายเป็น facilitator เป็นนักกระบวนการนักการจัดการมันจะปลอดภัยฮะแต่ขณะนี้เรากลัวจนในที่สุดเราบอกเลยว่าเฮ้ยปิด มันดีที่สุดมันง่ายที่สุดไงก็คือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรคุณก็อยู่บ้านให้พ่อแม่รับผิดชอบไปดูแลไปอย่างนี้
มันไม่จำเป็นต้องปิดหมดทั่วทั้งประเทศ โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยยังพอที่จะเปิดขึ้นมาได้
ใช่ ได้
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วผมเชื่อเลยว่าเปิดได้เพราะโรงเรียนที่ผมลงไปเนี่ยเขาบอกเลยว่าสั่งปิดทำไมเนี่ยในเมื่อเด็กก็มีจำนวนน้อยแล้วครูก็สามารถที่จะจัดการเรื่องการเรียนรู้เนี่ยโอ้แล้วโรงเรียนขนาดเล็กจะเป็นสวรรค์เลยตอนนี้ เมื่อก่อนมันเป็นจุดอ่อนถูกไหมแต่ขณะนี้เด็ก20กว่าคนเนี่ยมันเรียนแค่ครึ่งวันนะตอนบ่ายก็ลงภาคสนาม
อืม ครับ อืม
ไปลงปฏิบัติ ไปปลูกผักไปทำเกษตรอินทรีย์ไปเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ถูกไหมครับ
ฮะ
บางคนก็ ไปลง ไปทำนากับพ่อแม่
ครับ
บางคนก็ไปทำเรื่องเครื่องกลเปิดกว้างให้เด็กเข้าไปเรียนรู้ก
อืมั
บสถานประกอบการในชุมชน
ครับ
ไปเรียนกับพ่อแม่ของตัวเองหรือเรื่องอะไรต่างๆสุดท้ายถ้าคุณทำแบบนี้นะคุณจิระ
ครับ
เราจะเกิดสิ่งหนึ่งก็คือว่าเด็กจะค่อยๆพัฒนาและค้นพบศักยภาพความถนัดและความสนใจของตัวเอง
อาจารย์มันมีข้อเสนอจากนักวิชาการบางท่านอาจจะบอกว่า คือโควิดมันระบาดแรงมากเนี่ยนะ เราหยุดเรียนกันปีนึงเนี่ยอาจารย์เห็นว่าไงฮะ
คือถ้าถามส่วนตัวผมนะผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องการเรียนออนไลน์ปีหนึ่งนะแต่ถ้าปิดหยุดเรียนปีหนึ่งเนี่ยผมไม่เห็นด้วยหรอก
อืม ไม่เห็นด้วย
แต่ข้อดีมันมีนะ กระทรวงสาธารณสุขมาเต้นเลย
<laughs> ข้อดีคือ
กระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกเลยว่ายอมรับว่าเรียนออนไลน์มีปัญหาเรื่องคุณภาพมีข้อจุดอ่อนข้อด้อย ถ้าเกิดไม่มีการเสนอประเด็นนี้ขึ้นมาเขาก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าจะเรียนออนไลน์กันทั้งปีนะ
อ๋อนี่คือข้อดีของอาจารย์ท่านที่เสนอว่าหยุดเรียนปีหนึ่งมัน
ท่านอาจารย์ธินกร
ทำให้กระทรวงศึกษาธิการออกมาเต้น ทั่วโลกเขามีการสำรวจพบว่าพอเรียนออนไลน์ไปแล้วเนี่ยมันเกิดการถดถอยแล้วในต่างประเทศเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงฮะ
โทษนะเขาเริ่มฉีดวัคซีนให้เด็กแล้ว
เออ เพื่อให้เด็กกลับไปเรียน
เขาเตรียมการฉีดวัคซีนให้เด็กแล้ว
ครับ
แล้วก็ให้เด็กมาเรียนครูก็ได้รับการฉีดวัคซีน เห็นไหมครับเรื่องต่างประเทศเนี่ยแล้วเขาจะเรียนออนไลน์เป็นบางวัน
อืม ฮะ
ไม่ใช่เรียนทุกวันทุกชั่วโมงแบบบ้านเราเนี่ยมันทุกวันทุกชั่วโมงนะคุณแล้วเนื้อหาสาระมันพยายามยัดยัดยัดเข้าไปแล้วก็เอาใบงานมานั่งทำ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 กันเนี่ย ผมจะบอกให้เลยว่านอกจากเรื่องคุณภาพแล้วเนี่ย ผมว่าเด็กจะอ้วนขึ้นนะ
เด็กจะอ้วนขึ้น
สายตาเสีย
อ่าใช่
สุขภาพจิตต้องซ่อม
เออ
นะครับแล้วก็สิ่งที่เขาจะหายไปจากชีวิตก็คือสังคมกับเพื่อน แล้วมันจะเกิดเด็กกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเด็กนีด
เด็กนิด
NEET เนี่ยคือเด็กที่เขาเติบโตขึ้นแล้วก็ปฏิเสธสังคม เขาไม่อยากทำงานไม่อยากเรียนอะไร เนี่ยจะเริ่มค่อยๆเกิดขึ้นนะ ในสังคมแบบนี้เราจะเห็นปรากฏเด็กในญี่ปุ่นเกิดขึ้นแล้ว ผมอยากเห็นก็คือหลังโควิด -19 เนี่ย
ครับ
ประมาณปีหรือปีครึ่งเนี่ยเราจะเปิดโลกการศึกษาใหม่ ทีละ
อืม
ต่อไปกระทรวงศึกษาโรงเรียนสถาบันมหาวิทยาลัยมันจะต้องเป็น
ครับ
องค์กรแห่งการเรียนรู้ เราจะต้องเตรียม โรงเรียนสถาบันกันนะครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นระบบไอทีระบบดิจิตอลคนข้างล่างจะต้องมีเครื่องมือถูกไหมคนยากคนจนเนี่ยจะมีคอมมี
ครับ
iPad มีเน็ตแล้วเข้าสู่ดิจิทัลแพลตฟอร์มบนความเท่าเทียมกัน จะต้องเกิดการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่นะ
อืม
จะต้องออกแบบการเรียนรู้ใหม่
ครับ
และทำดิจิทัลแพลตฟอร์มให้ดีลดความเหลื่อมล้ำและ เพิ่มโอกาสให้การกระจายเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยลงไปสู่กลุ่มเป้าหมาย